ตัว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 กว่าจะได้ปลา อย่าเอาอย่างผม จะเข้าไปแก้มือบอกผมเปรี้ยวสักหน่อย นี่พี่แย้ใช้ไรพี่ ครับ รอบผมเบอร์สองพันพี่ สองพันกำลังดีครับ ก็เหมือนในพานใช่ไหมใครไปยิงสัตว์ได้หัว นิ่งตึ๊บเลยมั้งไม่ไหวเลยมั้ง ลงปรากฏแบบเบรดมา ไม่ได้สักตัวเลย สักสามสิบหลังอะ เงินตัวทองนี่โคตรเยอะเลย ลากเหยื่อไปกินบนฝั่งนู่นน่ะ ทีนี้ไม่มีใครดัง โดนเด้อ ไปเด้อ ไปเด้อ
เอาละครับตอนนี้น้าตู่โดนไปแล้วนะครับ ตัวนี้ลอก Mazumi เอ็ม แซด นะครับ อื้อหืออื้อหือของแท้
โทษเด้อโทษเด้อพี่โทษเด้อพี่ช้างโทษเด้อ โทษเด้อพี่ช้าง โทษเด้อ เล่นไม่นานแล้วพี่
เดี๋ยวก็ขาด
ผมเล่นไม่นานแล้วเดี๋ยวจะขาดเลย โทษเด้อพี่ เอ้ย โอ้ยโอ้โห ขวาเด้อขวาเด้อขวาไกลนะโทษทีนะโทษทีนะ โทษทีเด้อโทษทีเด้อ โทษทีนะอาจารย์ อาจารย์มาแล้ว ขอสวิงหน่อยเด้อ ดูดู ก้าวไปไหนวะก้าวเว้ย โดนแล้ว
เฮ้ยเอาอันใหญ่ดิใหญ่ดิ
ยอมแล้วยอมแล้ว
งัดโหดเหมือนโกรธใครมา
ไม่ได้บิดรุ่นเลยพวกนี้จมเลย
นั่นน่ะ นี่ครับ มาซูมิ เอ็ม แซด สองพันยี่สิบ
เล่นเบอร์สองพัน
เบอร์สองพัน
พันแข็งหน่อย
สายก็ Power Fox ยี่สิบปอนด์นะครับ สปิวยี่สิบปอนด์
เอารถตัวเองไหมครับ
โดนห่างแล้วโดนห่างนะครับโทษทีนะครับ
พร้อมถ้าจะล่วงยังไงก็ตีลังกาเลยเด้อ จะได้สวยๆ
เดี๋ยวมาจากที่ล่างมาใกล้ๆกัน
เด้อหัวเด้อหัวเด้อ
เรียบร้อย
เหลืองอ่อยแล้ววะเฮ้ย
ใช้สวยใช้งามประมาณ เจ็ดแปด
รอ มาสมิเอ็นแซด เดี๋ยวเจอกันแล้ว ครับนเบศครับนเบศนเบศโดนครับ คันโอจิซัง
โอจิสังครับอันนี้
ไก่ตัวเด้อบึกไก่ตัวเด้อไก่ตัวเด้อ สายฟูโรครับตัวนี้สายฟูโรครับคันโอจิซัง บอเซตท็อป ดูครับ ขาด ขาดเด้อขาดเด้อเฉลยมีทุนเด้อ ตกได้เอาไปเลย <laughs> ต้องโหดังๆเลย ไม่เปิด โหดจัด
โอเคครับนะนะตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับ ก็ มีน้าตู่นะครับ ได้หนึ่งตัวนะครับ ส่วนผมก็ ขาดนะครับ ก็ไปพอดีไปพันกับฝั่งตรงข้ามนะครับ มันก็เลยขาด มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ตกปลาบ่อปลาใหญ่มันก็ต้อง มีพันกันบ้างนะครับ ก็เสียดายนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาของน้าตู่นะครับ นี่ปลาบึก ประมาณไซส์ แปดโลน่าจะได้ครับ เจ็ดแปดโล ของผมก็มีนะครับ นี่เป็นสวายไซส์น้อยๆนะครับ กับปลานิลนะครับ ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับ ก็เดี๋ยวปลาวันนี้นะครับ ก็แบ่งทำเป็นท่อนนะครับ แบ่งแบ่งกันไปกินนะครับ ก็นี่นะครับน้าตู่บอกจะเอาหัวอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวให้แต่หัวนะครับ